สวัสดีค่ะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ พี่ๆทุกท่านป้าแมวสวัสดียามเช้า วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะ วันนี้เนาะ ค่ะก่อนจะไปดูบอนนะคะป้าแมวฝากบอนให้เบอร์ก่อนนี่นะคะ เบอร์ป้าแมวจ้ะชอบลืมเบอร์ตัวเองเรื่อยเลยนี่นะคะ พี่ๆโทร add ไลน์เบอร์นี้นะคะโทร add ไลน์ป้าแมวเบอร์นี้เนาะค่ะท่านที่สั่งใบช้ำฉามาของป้าเกิดมาหรือว่าจะเป็นของป้าแมวก็ดีนะคะป้าแมวขอจัดส่งพรุ่งนี้เนาะวันนี้ ไปเก็บเพิ่มเติมแล้วต้องมาคัดแยกออกก่อนนะคะ พี่ๆท่านที่ซื้อใบช้ำฉาล้วนๆไปแล้วคอมเมนต์มาบอกบ้างนะคะ ว่าดีไหมเนาะคือเป็นใบล้วนไม่มีไม่มีดินผสมไปนะคะ เป็นใบล้วนนะคะ ก็คัดพิเศษนะคะ คัดพิเศษใบช้ำฉาล้วนเลยคัดพิเศษเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูบ้านป้าเกิดนะคะ หลังจากทำคลิปบอนสีป้าแมวเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปเที่ยวบ้านป้าเกิดนะคะแล้วมีใบช้ำฉาใบช้ำฉาที่แบบ อ่าเป็นดินแล้วก็มีนะคะ ราคาก็ไม่แพงเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีของป้าแมวก่อนป้าแมวจัด อ่าตอนนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วทุก ทุกต้นนะคะ บางต้นบางกระถางก็มีสองต้นบ้าง บางกระถางก็มีต้นเดียวบ้างเนาะ ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะส่งฟรี มีทั้งโอนและปลายทางนะคะเจ็ดสิบบาทปลายทางก็ไม่มีเพิ่มนะคะแค่เจ็ดสิบบาทขอให้ซื้อป้าแมวสามกระถางขึ้นไปนะคะขอให้สามกระถางขึ้นไปค่ะพี่ๆจ๋าถ้าซื้อกระถางเดียวก็มีค่าส่งนะคะอยู่ที่เหมาเหมาเลยนะ หกสิบบาทนะคะเหมาเหมานะคะถ้าซื้อกระถางเดียวหรือสองกระถางก็อยู่ที่หกสิบบาทนะจ๊ะถ้าสามกระถางขึ้นไปส่งให้ฟรี ทั้งโอนและปลายทางจ้ะนี่นะคะวันนี้นะมาในกระถางห้านิ้วค่ะเนาะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมด้านนี้ก่อนค่ะ อันอันนี้นะคะเป็นต้นแม่พันธุ์ของป้าแมวนะคะขุนรัตนาวุฒิเนาะนี่เป็นเป็นจอมนะคะพี่ๆนี่นะคะขุนรัตนาวุฒินี่นะคะเวลาเขาเริ่มกัดสีมานะคะจะจะจะออก จะออกส้มมากกว่านี้นะคะจะสวยค่ะขุนรัตนาวุฒินะคะ นี่นะคะเนี่ยบางบางใบก็ยังไม่ออกนี่นะคะบางใบก็ออกอันนี้ป้าแมวถามว่าทำไมต้องพามาดูอันนี้คือใบยอดเขานะคะที่ที่พี่ๆซื้อป้าแมวไปมันจะออกเป็นดำค้ำๆแบบนี้มากจะเริ่มกัดสีมาอ่า นิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยนะคะขุนรัตนาวุฒินะคะพี่ๆอันนี้ป้าแมวพามาดูอันเนี้ยต้นต้นจอมของป้าแมวคือมันมี มีเพี้ยพี่ๆทุกท่านถามป้าแมวมาว่าทำยังไงนะคะป้าแมวทำยังไงดี ป้าแมวก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะเออนี่นี่ป้าแมวเตรียมไว้ละ นี่ค่ะคือคือเราป้าแมวต้องใช้ตลอดอันนี้ซันไลต์ช้อนหนึ่งนะคะช้อนหนึ่งป้าแมวผสมน้ำให้ได้ ขวดหนึ่งประมาณนี้ค่ะซันไลต์ช้อนหนึ่งนะคะ นี่นะหรือจะใส่ช้อนครึ่งก็ได้แต่ป้าแมวใส่ช้อนเดียวนะนี่นะคะซันไลต์สิบบาทนะคะแต่เอาไปแบ่งเอานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าบอนสีบอนด่างอะไรจะตายนะคะแม่แม่ราดไปแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะนี่นะคะราดแบบนี้เลยนี่นะคะแล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งเขาไว้กลางแจ้งแบบนี้นะคะนี่นะคะทิ้งไว้ ไม่ต้องไม่ต้องไปใส่น้ำไม่ต้องไปเติมน้ำแล้วนะคะนี่นะป้าแมวก็ราดแบบนี้เลยนะคะเนี่ยราดไปเลยค่ะ น้ำซันไลต์ก็ยังจะไปช่วยราก รากเขาเดินดีด้วย <laughs> นะคะเป็นเป็นปุ๋ยอีกแบบนึงเป็นยาอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยป้าแมวก็ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็ เขาก็จะไม่เพี้ยมันก็จะตายก็จะหายไปนะคะป้าแมวก็ไปสังเกตของป้าแมวอีทำไมมันไม่โตไม่โต ใบก็สวยสวยนะคะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะเวลาเขากัดแล้วอ่ะ กัดแล้วก้านเขาจะฉีกออกแบบนี้ค่ะแม่แม่นี่นะคะแล้วมันจะออกแดงๆแบบนี้จ้ะนี่นะคะคือเพี้ยนะคะเพี้ย เพี้ยลายแดงนะคะเนี่ยเห็นไหมคะป้าแมวให้พาให้ดูเลยนะฉะนั้น ตรงนี้จะดึงออกก็ได้ไม่ดึงออกก็ได้นะคะแม่แม่ก็เอา น้ำสไลด์เราค่ะฉีดไปแบบนี้เลยนี่นะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะบอนนี่เขาสร้างหัวแล้วนะคะ นี่นะฉีดฉีดไปแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยจะให้ชุ่มแบบนี้ไปเลยนี่นะคะ บางท่านก็บอกว่าป้าแมวทำไมไม่ดึงออกไปล่ะลายแดงเนี่ยดึงออกก็ได้นะคะเพราะว่าเขากัด จนกาบมัน มันมันเสียหมดแล้วนะคะจะเป็นลายแดงแบบนี้เนาะนี่ป้าแมวก็เอามาให้ดูนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็จะแตกแทงขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะอันนี้ใบนี้เห็นไหมคะแม่แม่มีใบเดียว ใบเดียวก็ป้าแมวก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็ แทงขึ้นมาใหม่นะคะไม่ต้องไปต้องไปเสียใจกับเขาเลยนี่นะคะก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่ะ สักวันหนึ่งหรือสองวันก็ได้นะคะแม่แม่แล้วก็ดูเขาว่า มันเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็ดูว่ามันกัด กินเยอะไหมกินเยอะก็ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ไปที่กาบเขากาบใบเขานี่แหละค่ะใส่ไปให้ชุ่มแบบนี้เลยจ้ะ ไม้ทุกต้นแข็งแรงทุกต้นนะคะไม่ต้องว่ากลัวว่าเขาจะตายเนาะ ถามว่าเรา เต็มขวดนี้ใส่น้ำเต็มขวดนี้นะคะเสร็จแล้วถ้ามัน ถ้าน้ำมันยุบไปแล้วก็เติมอีกเติมน้ำไปอีกค่ะเพราะว่าสไลด์มันเยอะนะคะช้อนหนึ่งเยอะ ป้าแมวก็ใช้แบบเข้มข้นเลยนะคะแม่แม่ ป้าแมวพามาดูด้านนี้ก่อนนะคะยักษ์อินทรชิตเนี่ยในกระถางนี่มีสองต้นนะทุกทีป้าแมวจะขายไปอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยบาทถามว่าทำไมวันนี้วันนี้ป้าแมวมาขายเจ็ดสิบบาทล่ะ ค่ะใกล้ปีใหม่แล้วป้าแมวอยากได้ให้ บอนสีเป็นของขวัญปีใหม่พี่ๆแม่ๆนะคะให้ราคาถูกแล้วก็จับต้องได้เนาะ คือว่าป้าแมวจัดส่งฟรีนะคะก็ป้าแมวก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะคืออยากให้เป็นของขวัญและอยากให้ไปอยู่กับพี่ๆให้สวยๆกันนะคะยักษ์อินทรชิตนะคะมีมาสามกระถางนะคะยักษ์อินทรชิตหน้าทองค่ะเวลาเธอกัดสีไปเธอจะสวยนะคะ จะออกเหมือนสีเปลือกไข่ไก่แล้วจะกัดออกชมพูสวยมากค่ะยักษ์อินทรชิตนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะมีสามกระถางนะคะส่วนขุนรัตนาวุฒิป้าแมวมีมาทั้งหมด สามกระถางนะคะนี่นะคะสีเริ่มมากัดออกส้มๆมาแบบนี้จ้ะก็เจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้วหมดแล้วนะคะแม่ๆยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะเพราะป้าแมวทำดินไปให้ดีแล้วค่ะหรือแม่ๆอยากไปเปลี่ยนเป็นกระถาง หกนิ้วก็ได้นะคะแล้วแต่แม่ๆจะอ่าแล้วแต่ใจแม่ๆนะคะส่วนสีมหาโพธิ์ค่ะเนี่ยต้นสวย ใต้ใบเขาจะมีหูนะคะสีมหาโพธิ์มีมาให้สองกระถางนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ นี้จะออกแดดหน่อยนึงนะคะ อันนี้มีสองต้นนะคะ มีสองต้น ต้นนี้ชื่ออะไรนะป้าแมวลืมชื่ออีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนต้นนี้นะคะถ้าพี่ๆก็ บอกป้าแมวมาก็ได้นะคะต้นนี้ลืมชื่อเนาะเนี่ยนะคะลืมชื่อแต่เขาเขาป้ายสวยค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะในกระถางนี้มีสองต้นเออเท้าจันทชนค่ะลืมไปเท้าจันทชนนะคะ มีสองต้นค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ มาด้านนี้ค่ะบอนกาบ อันนี้จะเป็นบอนกาบพรสวงหรือ เทพ หรือเทพสถิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่ามัน มันนานแล้วค่ะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วก็นางเกาสุริยาค่ะกัดสีมาสวยมากค่ะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ้าสาวนะคะเจ้าสาวป้ายกัดมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะในกระถางนี้ก็มีสองต้นค่ะเจ็ดสิบบาท พิกุลทองนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะไปเจ็ดสิบบาทค่ะ มาด้านนี้ค่ะชินบัญชรค่ะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะเป็นกวนอิมนะคะในกระถางนี้มีสี่ต้นนะคะสี่ต้นค่ะกวนอิมจ้ะเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นยักษ์ค่ะ อ่าขอโทษค่ะขออภัยไม่ใช่ยักษ์นะคะเป็นหนุมานนะคะหนุมานสืบมะคาในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นพระไวยนะคะพระไวย พระไวยในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะพี่ๆแม่ๆเนี่ยนะคะ กระถางนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ มันคล้ายหลวงราชเสน่หาแต่ไม่ใช่หลวงราชเสน่หานะคะ เอาไปเอาราชพฤกษ์ค่ะราชพฤกษ์นะคะป้าแมวก็ลืมชื่อเลยเลยราชพฤกษ์เป็นบอนเก่านะคะว่ากัดสีมาจะสวยนะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะราชพฤกษ์ค่ะ ต่อมาเป็นยักษ์สิงหนนะคะยักษ์สิงหนในกระถางนี้มีสองต้น สองต้นนะคะป้าแมวเอาเจ็ดสิบบาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะมีมาสองกระถางนะคะหมดแล้วนะสีเริ่มมาแล้วนะคะเนี่ยนะคะสวยๆเลยค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นกวนอูนะคะกวนอูในกระถางนี้ เอาที่แน่นอนไปก่อนเลยนะคะอันจริงมันน่าจะมีสามต้นนะกระถางนี้นะคะ ชัวร์ๆเลยนะคะสองต้นเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะน่าจะได้สามต้นนะคะ นี่นะคะกวนอูนะถ้าไม่ได้สามต้นก็สองต้นนะคะแม่ๆอย่าว่ากันนะคะนี่นะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ล่างดินแต่ป้าแมวดูดูยอดใบมันเอาเนาะ นี่นะคะสวยค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะกวนอูนะคะแล้วต่อมาเป็นยักษ์พิเภกค่ะยักษ์พิเภกกัดสีมาแล้วนะนี่นะคะแม่แม่ มีมาสองกระถางนะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะยักษ์พิเภกนะคะกระถางละต้นนะจ๊ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะใบเขาจะออกเป็นเงาสวยมันเหมือนใบพลาสติกเลยนะคะเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะ ธิดาสวรรค์นะคะ ชื่อว่าธิดาสวรรค์ค่ะ ใบเขาเนี่ยออกจะเป็นเงาเหมือนเหมือนใบไม้พลาสติกเลยอะค่ะ เวลาเขาใหญ่มามากนะคะ แล้วก็กัดสีสวยนะคะธิดาสวรรค์นะคะ ในกระถางนี้มีต้นเดียวอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้า ราคาเจ็ดสิบบาทจ้า แม่แม่จ๋าซื้อสามกระถางเลยนะ ส่งให้ฟรีนะ อย่าซื้อกระถางเดียวนะคะ ขาดทุนแม่แม่นะคะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มจ้ะ มาด้านนี้นะคะ เป็นบอนกาบอีกต้นหนึ่งนะคะ จะใช่บอนกาบพระพุทธชินชาเอนราชหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะไม่ใช่นะคะ ไม่น่าจะใช่เนาะ หรือจะเทพสถิตหรืออะไรสักต้นหนึ่งนี่แหละป้าแมวจำชื่อไม่ได้ ไซส์ใหญ่ไซส์โตแล้วนะคะต้นนี้นะเป็นไม้มีหัวแล้วจ้ะก็ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีกาบต้นนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ สวยค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆค่ะ อยู่ในกระถางอันนี้ห้าจุดห้านิ้วนะคะนี่ห้าจุดห้าเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ แล้วก็มีชายชนนะคะแม่แม่หนึ่งอยู่ในอันนี้ในกระถางห้าจุดห้านิ้วนะคะ บางกระถางก็อยู่ที่กระถางห้านิ้วเนาะ นี่นะคะ นี่มีสองต้นนะคะสองต้น กระถางละสองต้นนะคะ เนี่ย เจ็ดสิบบาทนะคะ แบบนี้ค่ะ แดงแบบนี้นะคะ แดงทั้งสองต้นแล้วค่ะแม่แม่เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็มีสองต้นกระถางนี้นะคะถางนี้อยู่ห้านิ้วค่ะ มีสองต้นเท่ากันจ้ะ ก็ไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ส่วนมาด้านนี้ค่ะมีกระถางเดียวมีต้นเดียวนี่นะคะเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ มีทั้งหมดสี่กระถางนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทวันนี้ค่ะ นี่นะคะคุณรัตนาวุฒิที่ป้าแมวบอกว่ามีสามกระถางนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะออกเริ่มมาเป็น กัดออกมาส้มๆแล้วนะคะ คุณรัตนาวุฒิมีสามกระถางค่ะ ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาสีกาญจนาเจนสองนะคะ ป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางนี้มีต้นเดียวค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ พญาหงส์นะคะพญาหงส์กัดสีมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ใต้ใบเขาจะมีหูนะคะ มีมากระถางเดียวค่ะ ให้เจ็ดสิบบาทจ้ะ พญาดำรงค่ะ มีมาต้นเดียวนะคะ ป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ ไผ่ขวัญสิรินะคะ มีในกระถางนี้มีสองต้น เวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ ไผ่ขวัญสิริจ้ะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้ป้าแมวให้เจ็ดสิบบาทจ้ะต่อมาด้านนี้ค่ะ สีปาดนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ไปเจ็ดสิบบาท ด้านนี้ค่ะอสูรอินทาในกระถางนี้ก็มีสองต้นนะคะ กระถางสุดท้ายแล้วนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีเท่านี้นะคะ มาแบ่งปันพี่ๆแม่ๆนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทจ้า ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า